ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ บัตรคนจนได้เฮอีก เริ่มปีใหม่กางบัญชีรอเลยค่ะทุกคน รับอีก 1,500 บาทค่ะ ซึ่งข่าวดีข่าวนี้นะคะ ก็ได้ยินมาสักพักแล้วนะคะ แล้ว Mommy Tee News ก็เคยนำมาเสนอหลายครั้งนะคะ ทีนี้เรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเรามาเช็คเงื่อนไขก่อนที่จะได้เงิน 1,500 บาทนี้นะคะ โดยบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟส 2 นี่นะคะ เขาจะเริ่มทยอยให้เงินนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคม 64 ยิงยาวไปถึงมีนาคมนะคะ เดือนละ 500 บาท รวมเป็น 1,500 บาทค่ะ โดยในวันที่ 8 ธันวาคม 63 ที่ผ่านมานะคะ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสที่ 2 ด้วยวงเงินกู้ไม่เกิน 20,000 ล้านบาทค่ะ มติดังกล่าวนะคะ ได้ส่งผลให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะจำนวน 13 ล้านคนทั่วประเทศได้รับวงเงินช่วยเหลือ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรเพิ่มเติมจำนวน 500 บาทต่อไปอีก 3 เดือน รวมแล้วเป็น 1,500 บาทนะคะสำหรับรายละเอียดของโครงการในเฟสที่ 2 นี้นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเฟสที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ ยังคงรายละเอียดเหมือนเดิมนะคะ โดยกำหนดไว้ดังนี้นะคะ โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ซึ่งได้ผ่านความเห็นชอบจากครม.นะคะ จะมีการเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา สินค้าเพื่อวัตถุดิบให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือนนะตั้งแต่เดือนมกราถึงมีนาคม 64 นี้เป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลนะคะ โดยเงื่อนไขคือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาท จากปกติเคยได้ 300 บาท จะรวมเป็น 800 บาทต่อครัวเรือนนะคะ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาท จากปกติ 300 บาท รวมเป็น 800 บาทต่อเดือนนะคะ และกรณีที่ 2 ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินเพิ่ม 500 บาท จากปกติได้ 200 ใช่ไหมคะ รวมเป็น 700 บาทต่อเดือนค่ะ เป็นไงบ้างคะ เป็นข่าวที่ทำให้หัวใจของคนที่ถือบัตรคนจนฟูฟ่องขึ้นไหมคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับ Mommy Tee News เนี่ยไม่ได้รับบัตรนี้นะคะ แต่ Mommy Tee News ใช้คนละครึ่งอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นข่าวดีเหมือนกันนะคะ ได้รับของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลเหมือนกัน ยังไงนะคะ เราได้ก็ฝากให้ทุกคนใช้อย่างคุ้มค่านะคะ ใช้อย่างประหยัด เพราะว่ารัฐบาลต้องการให้เราใช้ในสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ เพื่อจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรด้วยนะคะ ค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้นะคะ Mommy Tee News จะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือกรณีที่เราได้รับเงิน500จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะบางคนที่เคยใช้แล้วก็อาจจะรู้แต่บางคนที่ยังไม่เคยใช้หรือเพิ่งได้ใหม่ๆนะคะ ยังไม่รู้ว่าเราจะใช้เงินได้ที่ไหนนะคะ วงเงินดังกล่าวสามารถนำไปใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐนะคะที่รับชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือร้านค้าที่ได้รับชำระเงินผ่านแอปถุงเงินประชารัฐนะคะ ได้เงินบัตรคนจนเพิ่ม500 บาทแล้วจะลงทะเบียนคนละครึ่งได้หรือไม่ อันนี้ก็มีคนมาถามนะคะ ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการรับแจกเงิน 3,500 บาทหรือคนละครึ่งนะคะ เพราะเขาถือว่าได้รับความช่วยเหลือจาก 1 บัตรแล้ว ส่วนคนละครึ่งเนี่ยเขาก็จะให้ช่วยเหลือสำหรับคนที่ไม่ได้รับบัตรคนจนนะคะก็ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราได้เงินนะคะ เราก็สามารถเดินไปซื้อในร้านที่เป็นร้านที่ขึ้นป้ายว่าธงฟ้าประชารัฐนะคะ ไม่ใช่ว่าสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ